ครับที่เห็นอยู่เขียวๆนั่นนะเป็นเถาวัลย์นะฮะก็คือเขาเรียกว่าต้นลำเท่งนะฮะชอบขึ้นอยู่ตามริมลำธารนะฮะ บ้านผมนี่เยอะมากลำธารขนานกับชายทะเลนะเนี่ยนะ วันนี้เราจะไปเก็บยอดลำเท่ง ครับ นี่ฮะ ยอดลำเท่งครับ นี่คือยอดลำเท่งนะฮะ เก็บมานะฮะ ลำเท่งนี่เป็นพืช เลื้อยนะฮะ กึ่งอาศัยนะฮะก็คือตามปกติก็เลื้อยไปตามผืนดิน แต่ถ้าเกิดเรามีโขดหินมีต้นไม้อื่นนะฮะที่เป็นพุ่มๆมันก็เลื้อยไปนะ ใบแก่นี่มันจะเป็นสีเขียวๆจะมีคล้ายๆใบเลื่อยขอบๆนะแต่เราจะกินเฉพาะใบอ่อนใบอ่อนเนี่ยจะเป็นออกเป็นสีแดงแบบนี้นะลำเท่งมีประโยชน์เยอะนะฮะ ทำอาหารได้หลายอย่างทางภาคใต้ขึ้นมาที่นิยมมากที่สุดอยู่3อย่างหนึ่งละ แกงเลียง สองละ ต้มจิ้มน้ำบูดูหรือว่าน้ำพริก หรือว่าเราจะผัดน้ำมันหอยก็ได้ เราจะแกงส้ม ก็ได้ วันนี้เราเตรียมแล้ว บวบ ข้าวโพดอ่อน ฟักทอง กุ้งสด เราจะกินแกงเลียงลำเท่ง ลำเท่งมีประโยชน์นะฮะ แก้ไข้ได้ คนสมัยก่อนนี่นะต้มทั้งต้นเลยทั้งรากทั้งต้นทั้งใบต้ม แก้ไข้ไข้สารพัดไข้และแก้ตัวร้อนไข้แต่ข้อดีอีกอย่างเนี่ยนะเขาบอกว่าเขารักษาอัมพฤกษ์อัมพาต แล้วก็ขับปัสสาวะด้วยนะฮะนี่นะวันนี้เราได้กินยอดลำเท่งนะฮะนี่นะลาตาเป็นอย่างนี้นะนี่เนี่ยต้นมาเป็นอย่างที่นู่นนะที่เห็นอยู่นะ มากินด้วยกันครับ แกงเลียงยอดลำเท่งครับ